สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าแสนนะครับเดินทางมาที่ชลบุรี มาที่ร้าน สุรพล เมอรีนวันนี้เราจะมาดูเครื่องกันTOHATSU 15 แรงสุดๆครับ มันเป็นที่สุดของเรืออะลู 12 ฟุตแหละ เรืออะลู 12 ฟุตหัววีถ้าใช้เครื่องใหญ่สุดก็คือ15 แรงนี่ก็คือใหญ่สุดนะฮะนี่เราก็เลยมันต้องมาดูเองนะครับได้ทดลองเอง ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันว่า ในร้านจะมีของอะไรให้ดูบ้างแล้วก็เครื่องเป็นยังไงแล้วก็ วิธีการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับ
เกียร์ว่าง
นี่เครื่องเบาสุดของมันแล้วใช่ไหมฮะ
อยากให้เบากว่านี้ก็ได้พี่ เบากว่านี้ก็ได้ ถ้ามันเบาเกินถ้ามันเข้าเกียร์มันก็จะดับ
อันนี้คือรุ่น หน้าถอยหลัง
ครับตัวเล็กนิดเดียวเลย ทำให้เบากว่านี้นะเบากว่านี้ได้
และอันนี้คือ
อันนี้คือล็อกคันเร่งเลย
อ๋อล็อกคันเร่ง
คือถ้าเราอยากจะคาไว้เราก็ล็อกไว้ให้มันเร่งตลอดนะ ความฝืดอะไรครับแล้วก็ปรับระดับได้
ก็ถือว่าไม่ดังนะ
ไม่ดังอะไร ตอนมันอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ดัง
อันนี้คือตัวอะไรมันตัว
อันนี้คือตัวล็อกถังพี่ เวลาเราใช้เครื่อง เดินหน้าเนี่ยเราควรจะเอาลงไว้ถ้ามันไปชนอะไรเนี่ยมันจะได้เด้งขึ้น หางมันจะได้เด้งขึ้น
แต่เวลาเอาขึ้นเนี่ยก็คือเวลาขยับให้ยกขึ้น
คือเวลาถอยหลังก็คือต้องเวลาถอยหลังก็ต้องเอาขึ้นนะพี่ไม่งั้นมันจะไปแต่หาง
อ๋อ
จะล็อกไว้ไม่ให้มาด้วย
ล็อกไม่ให้กระดก
ใช่ครับ
แต่เวลาใช้งานจริงๆอ่ะควรจะล็อกไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช้กันจริงๆเนี่ยเดินหน้าเนี่ยควรจะเอาลงพี่
ก็คือก็ต้องสลับขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ เผื่อว่ามันไปชนอะไรเนี่ยมันจะได้เด้งขึ้น คาบูเนี่ย
เหมือนสี่จังหวะไหม
มันก็เหมือนกันนะพี่
เหมือนกันนะเนาะมี
ถ้าเรา ไม่ควรที่จะแบบเก็บเครื่องไม่ได้ใช้งานเนี่ยทิ้งไว้หลายเดือนอย่างนั้นเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันเนี่ยมันตกตะกอนได้เราควรจะติดเครื่องไว้อย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งถ้าเราจะใช้เป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ
ติดให้มันหมดไปให้มันดับมันเองเลยใช่ไหม
ติดให้หมดใช่ ใช่ครับอย่างนั้นมันก็ดีออโต้ลูปเนี่ยมันอยู่นานมันตกตะกอน มันตกตะกอนมันก็จะกลายเป็น เป็นก้อนงั้นมันจะไปตัน
อ๋อมันจะไปตัน
ก็ได้ใช่ พยายามติดเครื่องไว้อย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งพี่
แล้วเวลาเก็บผมก็จะแช่น้ำไว้อย่างเงี้ยเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรพี่
เพราะผมก็มีถังน้ำเงี้ยผมก็เลยคิดว่าลูกยางมันโดนน้ำมันดีกว่ามันไม่โดนนะผมว่านะ
ครับ ครับ โดนอย่างเงี้ยดีกว่าพี่
โดนดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับไว้อย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ไอ้อย่างเงี้ยมันนอนอยู่ในรถได้เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
นอนได้พี่นอนได้ทุกท่าเลยเนี่ย
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีปัญหา
สี่จังหวะมันไม่ได้อะเนาะสี่จังหวะมีถังมันต้องแขวนอย่างเดียวตั้งอย่างเดียว
แต่ยังไม่ได้ ต้องแขวนไว้ถ้ามันจะนอนมันก็นอนได้ท่าเดียว
แต่
แล้วก็มานอนได้ไม่นานด้วย นอนทีไว้แบบเป็น
โอ้
เดือนอย่างนั้นมันก็ไม่ work ต้องหาตั้งไว้อย่างเงี้ยเนี่ยแบบอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคแต่ผมขอวิดีโอ
สวัสดีครับ แสนประจิตครับก็เครื่องตัวใหม่ครับ15แรงโททัสึ ตอนนี้น้ำมันเต็มถังตอนนี้เรากำลัง warm เครื่องอยู่ครับ เดี๋ยว เรามารอดูอีกทีนึงครับว่า เครื่องตัวนี้กับเรือหัววีท้องวี12 ฟุตอลูมันจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามก็ตอนนี้ มันยังไม่สามารถ run เครื่องได้สูงสุดนะครับเรา run ได้แค่ 2,000 รอบประมาณ 1,000 รอบเราก็กะเอาครับ run เครื่อง warm ๆไปก่อนช่วงนี้ควันจะเยอะหน่อยครับเพราะว่า auto lube เราใส่เยอะหน่อยนะครับ ถ้าเครื่องใหม่ๆเราก็ใส่25 ลิตรต่อ1ลิตร auto lube 1ลิตรนะครับควันจะเยอะนิดนึงวิ่งได้สัก2ถังไปแล้วก็คงจะลดปริมาณได้ครับแต่ตอนนี้ก็คือถนอมเครื่องครับ เติมน้ำมัน auto lube เยอะหน่อยนะครับ ถนอมเครื่องกว่าครับนะครับ วิ่งอย่างนี้ประมาณสักพักหนึ่งครับประมาณสัก10 นาทีแล้วเราค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นมาอีกประมาณสัก 4,000 รอบมันก็จะสามารถเร่งเครื่องได้ นะครับ สำหรับเครื่องโทรศัพท์นะครับ เดินนิ่มครับสุดนะครับ ก็ถือว่า แรงอยู่ เดี๋ยวรอดูตอนเครื่องแรงๆแล้วกันนะครับ โดนไหมไม่โดน โอ้ยดูท้ายเลย ยอด